ไปเลย โยนอัดไปเลย โยน โยน โอเคโยนอัดไปโดมาเลย
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ใช้เรือไล่จับกุมแก๊งคราดหอยเถื่อนในอ่าวปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชที่พยายามจะหลบหนีเข้าไปในลำคลองอ่าวปากพนัง จากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าขบวนการคราดหอยเถื่อนเขาพยายามทำลายหลักฐานด้วยการนำเอาตะแกรงคราดหอยโยนทิ้งน้ำโดยพบว่าขณะนี้ในอ่าวปากพนังขบวนการคราดหอยเถื่อนแบบนี้เริ่มกลับมาลักลอบอีกแล้วนะครับก็สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ2คืนก่อนนั่นก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้หลังใช้เวลาไล่ล่าติดตามเกือบ15นาทีจนสามารถจับกุมผู้ควบคุมเรือเอาไว้ได้ส่วนลูกเรืออีกหนึ่งคนกระโดดน้ำหลบหนีไปแต่ต่อมาได้ประสานขอมอบตัวกับทางพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรปากพนัง
ไอ้นี่ที่ว่ามันปลดแต่ซึ่งทีนี้มันทิ้งเลยใช่ไหมครับ
ของกลางที่ได้ทั้งเรือประมงมีเครื่องยนต์ที่ดัดแปลงเป็นชนิด16วาล์วติดเทอร์โบอีกเพื่อเพิ่มกำลังความเร็วใช้ในการลากหอยแล้วก็ที่สำคัญครับใช้หนีเจ้าหน้าที่ขณะที่มีการติดตามจับกุมซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อแก๊งตัวทำเงินโดยเจ้าหน้าที่มีการยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็พบว่าเรือลำนี้เป็นเรือเถื่อนไม่ได้จดทะเบียนด้วยนะครับและยังใช้การทำประมงที่ผิดกฎหมายด้วย
ว้าว
นายกรกฎแสงทองหัวหน้าชุดปฏิบัติการเรือตรวจการประมงทะเล บอกว่าเรือจำพวกนี้จะออกทำประมงแล้วก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำลาย
เนี่ยที่ว่ามันดัดแปลงให้เครื่องยนต์เร่งใช่ไหมครับ
นิเวศหน้าดิน แล้วก็สัตว์น้ำหน้าดินบริเวณชายฝั่งรวมทั้งทำลายเครื่องมือประมงพื้นบ้านของชาวประมงที่ทำถูกต้องตามกฎหมายด้วยขณะนี้เรือคราดหอยเถื่อนได้ออกทำประมงผิดกฎหมายกันมากขึ้นทั้งที่เรือประมงพื้นบ้านขนาดเล็กเขาหยุดออกเรือชั่วคราวเนื่องจากว่าเป็นช่วงมรสุมแต่เรือผิดกฎหมายเหล่านี้ครับอาศัยขนาดของเรือที่ใหญ่กว่าสู้คลื่นลมชายฝั่งออกไปฉวยโอกาสกระทำความผิดซึ่งการลงทุนเรือผิดกฎหมายเหล่านี้เนี่ยต่อครั้งก็ประมาณ 4-5,000 บาทเองนะครับ
ไอ้นี่ที่ว่ามันปลดแต่ซึ่งทีนี้มันทิ้งเลยใช่ไหมครับ
สำหรับค่าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็อื่นๆนี่อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นและมีรายได้ต่อคืนก็คือ 1-20,000 บาทการลักลอบ1ครั้งก็จะใช้เวลาประมาณแค่4ชั่วโมงถึง5ชั่วโมงหากรอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่ก็ถือว่ามีกำไรอย่างมากนะครับแต่ถ้าถูกจับกุมยังไงก็ไม่คุ้มครับเพราะว่าโทษปรับสูงสุดไม่เกิน
ว้าว
100,000 บาทและที่สำคัญเรือไม่ได้อยู่ด้วยนะครับถูกยึดแน่นอนครับ
เนี่ยที่ว่ามันดัดแปลงให้เครื่องยนต์